สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ อ่ะมาอยู่กันที่ ID 3 บ้างนะครับ ปิดลีก PVP ไปแล้ว มีน้องๆถามว่าพี่จะเปิดกาชาไหม ID นี้ Ruby มีไม่พอนะ อ่ะตั๋วกาชากี่ใบแล้วเนี่ย ขอดูตั๋วกาชานิดนึงนะครับ ตั๋วกาชาน่าจะประมาณ 4 นะ พรุ่งนี้น่าจะครบนะครับ น่าจะ 4 ก็ยังไม่เปิดนะ คือ ID นี้เนี่ยอ่ะ4นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน PVP น่าจะจบที่ อ่ะจบที่เพชร3นะครับ คือผมเนี่ยอยากจะเปิดอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมเนี่ย ID นี้ต้องการตัว buff อมตะแข็งๆนะครับ ก็คืออยากได้มูดุริยานั่นเอง แล้วก็อยากได้ดาวินชี ซึ่งผมเนี่ยคงจะไปลุ้นในตั๋วกาชา 5 ปีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั๋วกาชาพระโชคก็ไปลุ้นกันเอานะ คือตอนนี้ Ranger 2ตัวนะครับ ผมยังไม่อยากได้นะ ID นี้เนี่ย ruby ไม่พอด้วย ต้องไปปั้นตัว master สักตัวหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองคำนวณนิดนึง อ่ะสมมติอันนี้เป็น 300 ใช่ไหมสัปดาห์หน้าจบเพชร3อีกเป็น 420 ตัวเกมแจกมาเป็น 470 เอง โอ้โห ไม่พอละ เดี๋ยวผมต้องไปหาปั้นตัว master นะครับ ปั้นตัว master เฮ้ย แต่สบายๆอยู่เพราะว่า ID นี้ตัว master นี่คือขาดเพียบเลยนะครับ ก็ยังไม่เปิดแล้วกันนะ ID นี้ขอเก็บไปเปิด collabo เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดกลั้นใจได้อดทนได้นะครับ และเปิดได้ตัวดีเนี่ย ID ก็จะพุ่งขึ้นไปไวนะ ก็จะเก่งได้ไวนะครับอ่ะอย่างที่เปิดไปก่อนหน้านี้แล้วก็น่าจะเห็นได้แล้วนะครับว่าผมได้เจ้าลาวาบีคิวคือตัวนี้อย่างที่บอกเลยว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกับซัลลี่ธาตุมืดนะครับในส่วนของ skill 2นะ แต่ว่า skill 2มัน cooldown 15 วินะครับ ต้องเน้นการปล่อยตัวนะ ก็คือล้างอมตะครับ แล้วก็ห้ามใช้ skill นะ แล้วก็ลดการหลบ skill นะครับ อันนี้ก็เอามาช่วยได้ดีนะครับ ใครมีตัวนี้ ultra เนี่ยลีกไหนก็ใช้ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าต้องปล่อยตัวออกมาเยอะๆ ถึงจะใช้งานได้ดีอ่ะเดี๋ยวตีเข้าลีกกันให้ดูนะครับ คือ ID นี้ของผมเนี่ย ขาดตัวแข็งๆนะ เพราะว่าเวลาที่โดนเขาสวนกลับมาเนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับ โดนสวนกลับมาเนี่ยผมมีไม่กี่ทีมเองนะครับ ที่ผมเนี่ย จะสามารถดันกลับได้นะ คือ ต้องลุ้นนะครับว่าบอทอ่อนไหม แล้วก็เขาใส่เกียร์ยังไง ใช้ Ranger ตัวเปราะมากแค่ไหนนะครับ คือถ้าเกิดเข้าข่ายแบบนี้เนี่ย ผมอยู่เฉยๆก็ยิงเข้าได้เลยนะครับ เนี่ยบางรอบเนี่ยถ้าเกิดคู่แข่งเนี่ยถ้าเกิดเขาใส่เกียร์ไม่ดีนะครับ ตัว Ranger เป็นตัวเปราะนะครับ คือผมก็ชนะแบบง่ายๆเลย เพราะว่าทางคลิเนี่ย นี่คือตัวอย่างของทางคลินะครับ ทางคลินี่คือ มันโหดจริง ผมถึงบอกว่าให้ลองใช้ดูลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวขอดู เกียร์กับทีมเขาสักนิดนึงนะ เนี่ยเห็นเกียร์ก็รู้เลยครับใส่เกียร์เปราะแบบเปราะเลยครับถือว่าใส่ไม่ตรงหลักเลยครับ เนี่ยใส่ไม่ถูกหลักสักตัวหนึ่งอันนี้ก็จะฆ่าตายง่ายมากนะโดยเฉพาะการโดนทางครินะครับ ทีมนี้มีอินุยาชานะครับก็จะมีปัญหานะผมก็จะคัดทีมครับดูว่าทีมไหนเนี่ยมีตัวแข็งๆนะครับแล้วก็น่าจะปล่อยตัวมาขวางได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดทีมไหนอยู่น้อยๆใช้ตัวแบกแร่เยอะๆอันนี้ผมก็จะวัดใจในการ อัดป้อมนะ เดี๋ยวลองหามาดูสักทีมหนึ่งนะครับให้ดูกันว่าเวลาที่ ใช้โอ้โหอันนี้ตัวแข็งเพียบเลย ว่าใช้ตัวบราวบาร์บีคิวเนี่ยมันจะจ่อได้ไหม ขออนุญาตตีกับทีมนี้นะมาตีคืนได้นะครับก็เป็นการทดสอบทีมครับเดี๋ยวจะลองยื้อแบบยื้อนิดนึงดูเพราะว่าบราวบาร์บีคิวเนี่ย skill ยิงไฟนะครับมันค่อนข้างจะเจ๋งนะ เดี๋ยวลองดูครับล้างอมตะไหมไม่ทันได้ยิงไม่ทันได้ยิงผมพัดละ คือยื้อมากไม่ได้ครับยื้อแล้วเดี๋ยวมันยิงทีมผมตายหมดเนี่ยผมก็จะไม่สามารถที่จะยิงป้อมบึ้มได้นะครับ เนี่ยโดนคลิกเข้าไปโดนคลิกเข้าไปโดนคลิกเข้าไป โอเคตัวถึกเยอะนะก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมก็จะรัวขีปนาวุธไปด้วยนะครับช่วยในการทำ damage นะ ตัวยิงไฟยิงไฟหน่อยยิงไฟหน่อยบึ้มอย่างนี้บึ้มครับบึ้มพอดีนี่ป้อมจะแตกไวมากนะถ้า Ranger หมดป้อมนะครับ มาตีกลับกันได้นะเพราะว่า ID 2 ID 3เนี่ยผมคัดทีมมากไม่ได้นะครับก็เลยอาจจะต้องมีตีคนไทยไปบ้างนะอันนี้ก็ขออภัยนะครับบางคนนี่คือต้องตีไปตีกลับนะบางคนนี่คือตีมาก่อนนะผมก็เรียกได้ว่าเกาะคะแนนนะครับประมาณนี้ ทีมนี้ตัว ค่อนข้างจะเจ๋งเลยนะครับแต่ว่าเป็น U38 ครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ขอตัวช่วยบ้างนะ เอาตัวกิลเลตมาเปลี่ยนจังหวะนะครับ มาดูกันนี่ถ้าเกิดเขาใส่เกียร์เปราะนะครับ Ranger เป็นตัวเปราะโกคินี่ไม่ค่อยเปราะเท่าไหร่นะโกคินี่คือ ค่อนข้างจะถึกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยื้อดูนะ อ้าวเขาพัดก่อน อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็มีเฮสิพัดก่อนแบบนี้ พัดก่อนก็ อันนี้คือน้อยทีมมากนะที่แบบว่าจะมาพัดก่อนโอ้โหแต่ออกมาเพิ่มเลย แบบนี้ก็เละสิ TKrangers โอ้โหอุตส่าห์ได้พัดก่อนแล้วนะ เนี่ยแบบนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่าบางทีมเนี่ยผมก็สู้ไม่ได้นะครับ นี่คือ U38 เองนะถือว่า U ต่ำมากนะครับ โอ้โหแต่โดนปล่อยตัวออกมาเพียบเลยครับ อ่ะไปลุยกันต่อครับ โอ้โหลบ40เลยครับลบเยอะมากอ่ะเข้าลีกอยู่ที่เพชรนะครับคือลีกแถวๆนี้คะแนนมันค่อนข้างจะเกาะกันเยอะมากนะ ทีมนี้โตโหดครับโตโหดเลยนะ ไม่กล้าตีนะครับ47อ่ะทีมนี้พอจะมี ตัวเปราะนะครับ อ่ะลองดู ไปลุยกันอ่ะไม่ใช้ตัว บอสกิลเลตละ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ โอเคไปดูกันครับ โอ้โหเนี่ยบาวซึกิโยมิเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบนะเจอทีไรก็สู้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ นี่ครับพอมันตายปุ๊บมันก็จะบังคับออก1 skill นะแล้วผมก็โดน stun นะครับเนี่ยเวลาที่มาเล่นอัดป้อมเนี่ยมีปัญหาอยู่เหมือนกันอัดทีมนี้เขาอาจจะเกียร์เปราะสักนิดนึงครับก็น่าจะยิงป้อมบึ้มได้บึ้มดิ เรียบร้อย นี่เลยคือทางคลินะครับ ลองดูครับ มีคลิปหลายคลิปมากเลยนะครับเกี่ยวกับทางคลินะแต่ว่าต้องเป็นคลิหนักๆหน่อยนะครับมันจะเห็นผลชัดเจนนะครับ การใส่เกียร์โอ้โหก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามาเจอทางคลิแต่ว่าดูมูดูยางโอ้ไปใส่กำไรทำไมเนี่ยเอาค่าเลือดแบบนั้นอย่างเดียวไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดี แต่ว่าถือว่าทีมนี้ก็มีสลับกันไปนะครับคือไปใส่เกียร์ถึกกับตัวเปราะเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันแสดงผลน้อยมากนะ ตัวเปราะเนี่ยผมจะแบบไปเน้นลดแร่เน้นออก skill นะครับเน้นปล่อยตัวไวๆไปเลยนะเพราะว่ามันตายง่ายอยู่แล้วใส่เกียร์ถึกก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะ U68 มาอีกแล้ว เจอบราวซึกุโยมิถ้าเกิดบราวซึกุโยมิมานี่คือแนะนำเลยนะครับว่าลองดูนะอ่ะทีมนี้ U35 ตัวใช้ได้นะครับแต่มีตัวแบกแร่นะก็คิดว่าน่าจะ ได้อยู่นะครับโกดอท คือถ้าเกิดเขาไม่ได้ใส่เกียร์รถแร่นะผมว่าน่าจะ สบายๆเลยครับอ่ะผมพัดเลยครับเพราะว่ายื้อไม่ได้แน่ๆอยู่แล้ว เบิ่มไปเบิ่มไปเบิ่มไปนี่ไงเบิ่มไปพัดเลยครับ อ่ะมาค่อยๆไปนี่จังหวะนี้ตัวเขาจะปล่อยออกมาน้อยมากเพราะว่าตัวแบกแร่เยอะอยู่ที่เราเลยครับจะเจาะเขาได้ไหมฮึบมาโอ้โหออกมาเยอะละ ลำบากละทีมผมนี่คือ เนี่ยยังสู้ลำบากอยู่นะครับต้องปั้นทีมถึงอยากได้ตัว buff อมตะดีๆครับได้ดาวินชีนะคือจังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมันยืนแข็งๆนะครับ buff ทีมได้ดีๆเนี่ยแล้วก็ยิงครับยิง skill ยิง cri ครับโคลนิ่งมาเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเล่นยื้อได้ดียิ่งขึ้นนะ อันนี้อ่ะไม่ไหวละเพราะว่า ตัวเขาค่อนข้างจะดีครับผมแค่วัดใจว่า จะไม่ทันโดนสวนนะ โอเค วันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับ ได้เจ้าตัวบราบาร์บีคิวก็มีหลายจังหวะนะ เมื่อตอนปิดลีกเนี่ยที่แบบว่ามันช่วยล้างอมตะนะครับ แล้วก็ยิงใบนะครับ หน้าป้อมฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ย เขาก็จะแบบยืนนิ่งนะ แล้วก็รอโดนอัดป้อมจนแตกเลยนะครับ ผมก็จะอยู่ลีกแถวๆนี้นะ ID 3 นี่คือเกาะอยู่ลีกประมาณเพชร3เพชร2อยู่ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้มาจบที่เพชร3นะ เพราะว่าโดนตีค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขอคำนวณ ruby กันอีกครั้งหนึ่ง300 300อ่ะเดี๋ยวปิดลีกรอบหน้าเป็น 420 นะครับ ตัวเกมแจกมาอีก 50 เป็น 470 ขาดอีก 130 ต้องปั้นตัว master อีกกี่ตัว26 ตัวเฮ้ยเยอะไปวะเยอะไปนะ 130 ruby นะครับ ปั้นอีกเพียบเลยนะอ่ะฉะนั้นไม่เปิดดีกว่า ผมขอไปเปิดในรอบ collabo เลยดีกว่านะครับ สัปดาห์นี้ก็ อย่างที่ผมเคยสอนไปในหลาย ๆ คลิปนะครับว่า แนวทางของเราเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติ Ranger เราไม่ได้ชอบเป็นพิเศษจริง ๆ นะครับ มันไม่ได้โหดมากชนิดที่ว่าเฮ้ยต้องมีนะครับ แล้วทีมเราสามารถสู้ได้อยู่ คือยังอยู่ลีกเดิมแบบที่เราพอใจนะครับ อย่าง ID ผมเนี่ยอยู่เพชร3อ่ะพอใจถือว่าพอใจแล้ว ก็ไม่ต้องรีบเปิดหา Ranger ตัวใหม่ๆก็ได้นะอ่ะอย่าง 2 ตัวครึ่งหลังนะครับ เซลลี่ท่านมืด ถ้าเกิดผมได้มาก็ไม่ช่วย ผมว่าไม่ช่วยทีมผม ทีมผมขาด buff อมตะอยู่นะครับทีมผมขาดตัวปวดนะ ก็ไม่ช่วยนะครับ อย่างตัวของบราวน์นะครับบราวน์ตัวตลก อันนี้ถือว่าดีนะ แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ย ผมไม่มีเกียร์ใส่ให้มันนะ ผมไม่มีกำไรจุลีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเกียร์นิดนึง หลังๆนี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่เหมือนกันนะ ID นี้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ไปเก็บเกียร์ละ เกียร์ก็จะมี ประมาณนี้ นี่ส่วนใหญ่ก็เปิดมาอย่างที่บอกนะครับว่า อีเวนต์เกียร์ตอนนี้ที่มันการันตีเนี่ย อันนี้คือผมเปิดมาทั้งนั้นเลยนะ เปิดมาทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไปได้ที่เกียร์อาวุธอย่างเดียวเลย เกียร์ ป้องกันกับตกแต่งเนี่ยผมปั้นเอาเองเลยนะครับ ก็ลองไปเปิดดูครับ ถ้าเกิดใครที่มี ruby เยอะๆเนี่ยผมก็มีเกียร์อยู่ประมาณเนี้ย ไม่ค่อยมีเกียร์ <laughs> เต็มๆสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็ค่อยๆปั้นกันไปนะครับอ่ะวันนี้ก็มาเล่นกันที่ ID 3นะครับ ยังไม่เปิดนะ ไปลุ้นจากตั๋วกาชา5ปีนะครับ แล้วก็ตั๋วกาชาพาโชคดีกว่านะครับ เพราะว่าต้องการ มูนดุยางกับดาวินชีนะครับ เป็น 2 ตัวที่ผมบอกไปแล้วว่า ถ้าได้มาปุ๊บปั้นไปเลย ไม่ต้องถามเลยนะครับ ว่าจะต้องปั้นตัวไหนดี ปั้นมาทั้งคู่เลยนะ มูดุยางกับดาวินชี คือได้ 2 ตัวนี้มาบอกได้เลยว่ายกระดับทีมสุดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในเกมหน้ารับจะชัดเจนเลยนะ ควรจะต้องมี 2 ตัวนี้เลยนะครับ มูนดุยางกับดาวินชีนะ เพราะว่าดาวินชีมันกลับมาแล้วนะครับอ่ะไอดีนี้ผมก็ขอเก็บปั้น เก็บของก่อน ขอใช้เวลาปั้นกันสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวโหดแล้วมารอดูกันได้เลยนะ รอดูกันอีกทีโคลโบเดือนหน้าเลยนะครับ แต่เดี๋ยวสัปดาห์สุดท้ายรอดูอีกทีหนึ่งเพื่อตัวบราวสกุมิกับโคนี่อามาเทสึจะมาเนี่ย น่าสนใจนะ แต่ว่าผมก็ไม่เอาละไปเปิดโคโรโบดีกว่าเผื่อเรนเจอร์จะมีตัวโหดแบบแบกทีมนะครับ ก็ถ้าเปิดได้นี่ก็จะเก่งได้ทันทีเลยนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปกันครับ สวัสดีครับ